สวัสดีครับมื้อนี้เขาอ้อยมาขายนะครับอ่านะครับ โอ้ช่วงนี้อ้อยราคาดีนะครับนะครับ ดีนะครับเบิ่งเราครับแมคโครนะครับเนี่ยครับ นะครับก็จะเลี้ยงเอาไปเป็นคันเป็นคันทันทีนะครับเพิ่นก็ติโหลดใส่รถสิบล้อนะครับโหลดใส่รถพ่วงเลยนะครับนะครับ จอดถ่าเต็มนะครับ โอ้ปีนี้อ้อยงามนะครับ นะครับชมน้ำกันเลยนะครับนะครับเพิ่นก็ติถอยเข้าไปแต่ละคันละคันแล้วครับ นะครับ คันแล้วก็เอาขึ้นไปสั่งนะครับเนี่ยครับใส่รถ คนนี้โหลดใส่รถสิบล้อรถพ่วงที่นะครับนะครับ นะครับ ครับเพิ่นเป็นโหลดใส่แล้วครับ รวมกันเลยครับนะครับ ครับโอ้ยราคาดีนะครับบอกเลยว่าปีนี้อ้อยกับราคาดีนะครับราคากับคือกับปีไก่นะครับอ่า ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ นะครับ โอ้ครับมาเรื่อยๆครับ ครับ ต้องการโหลดอ้อยของเพื่อนนะครับนะครับทางกติโหลดได้สิบล้อทีนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องเลยนะครับเอาไว้ไม่ได้เอาไว้มาขายนะครับเป็นวันหยุดนะครับ เอาวางจากการทำงานครับเพื่อนที่เขาไปแต่ละขั้นละขั้นนั่นเองนะครับนะครับนะครับ ชมกันเลยนะครับ อ๋อขยับออกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรถตั้งหลังกันมานะครับ มีรถตั้งหลังมานะครับมาต้องติดตั้งกันนะครับ นะครับ อีกจักอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ เบิ่งเบิ่งไปน้ำกันเลยนะครับเดี๋ยวการโหลดอ้อยกันนะครับ อะไรกัน โหลดได้สิบล้อนะครับเนี่ยครับโหลดได้รถพ่วงที่นะครับเป็นกัดเดี๋ยวไปส่งต่อโรงงานนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปคันหนึ่งก็จอดรอนะครับโอ้มาหลายนะครับรถครับ โอ้คันนี้ใช้หลายนะครับว่าขาดสามตันนะครับแต่คันนี้ครับ ไปประมาณสามตันนะครับนะครับ โอเค ถอยเขานะครับไปเลยครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ กำลังวุ่นวายเลยนะครับ ครับคนที่โหลดแค่นี้เริ่มฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องด้วยครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วเพิ่นก็ไปสั่งนะครับรับเงินสดนะครับนี่ก็เป็นร้านเพิ่นรับซื้อเงินสดนะครับ เริ่มกันนะครับ เจ็ดนะครับ ทั้งช่องเลยจอดรอนะครับ นะครับเบื้องการขึ้นการปอสลิงเพิ่นนะครับนะครับก็ถือว่าปลอดภัยอยู่นะครับ นะครับแล้วมันก็จะมีคนเลี้ยงเอิงเทิงนะครับอ่าจัดไว้นะครับให้ ครับให้ไว้เป็นระเบียบนะครับ ครับโอ้ยกำลังมาหลายเลยครับ ครับ ครับประมาณสามตันนะครับพันเนี่ยครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ